แบบนี้บรรจุไว้ในทำเนียบเหรียญของพระอาจารย์ฝั้น อาจาโรนะครับทำเนียบเหรียญรุ่นที่หนึ่งร้อยหก เหรียญลายเซ็นกลาง เพราะว่าของเก๊ก็มีนะครับแต่ของเก๊นะครับของเก๊น่าจะไม่เหมือนแบบนี้นะครับน่าจะเพี้ยนกว่านี้เยอะนะครับจากคำว่าอาจารโลนะครับนี่ครับจากอาจารโลขึ้นมาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกท่านผมก้างนาโคนะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกท่าน มาดูมาส่องเหรียญทำเนียบเหรียญของพระอาจารย์ฝั้น อาจาโร รุ่นที่หนึ่งร้อยหกนะครับหรือบางท่านเรียกเหรียญลายเซ็นกลางนะครับ นี่นะครับลักษณะพิมพ์ทรงของเหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญลูกทรงกลมนะครับลูกทรงกลมแบบนี้นะครับ พิมพ์ด้านหน้านะครับก็เป็นพิมพ์พระอาจารย์ฝั้นนะครับ ล่างทางขวามือของเรานะครับครึ่งองค์ ข้างล่างระบุพระฝั้น อาจาโร นะครับ พิมพ์ด้านหลังนะครับ พิมพ์ด้านหลังนะครับ นี่ระบุนะครับข้างบนนะครับครบรอบเจ็ดสิบเจ็ดปี ตรงนี้นะครับสานุศิษย์ สร้างถวาย สองห้าหนึ่งเก้า ตรงนี้เป็นชุดอักขระคาถานะครับชุดอักขระคาถานะครับ นะครับตรงนี้เป็นลายเซ็นนะครับ ตรงนี้เป็นลายเซ็นระบุ พระฝั้น อาจาโรนะครับบางท่านเรียกเหรียญนี้ว่าเหรียญลายเซ็นกลางนะครับอ่าเพราะตรงนี้เป็นลายเซ็นนะครับแล้วก็เป็นเหรียญที่มีขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับขนาดกลางๆนะครับ ขนาดเท่า เล็กกว่า เหรียญห้าบาทของเรานะครับ นิดเดียวเองนะครับ เล็กกว่าเหรียญห้าบาทของเรานิดเดียวนะครับเกือบจะเท่าเหรียญห้าบาทนะครับก็เป็นเหรียญไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับขนาดกลางๆอ่า บางท่านก็เลยเรียกเหรียญลายเซ็น กลางนะครับ เหรียญรุ่นนี้สร้างถวายโดยคุณเสงี่ยมคมนามูลนะครับ ครบรอบเจ็ดสิบเจ็ดปี ของพระอาจารย์ฝั้น อาจาโรนะครับวันที่ยี่สิบสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับ แล้วก็แจกในงานนะครับวางศิลาฤกษ์ โรงพยาบาลพรรณานิคมนะครับ ส่วนเนื้อที่จัดสร้างนะครับเท่าที่พบเจอมีเพียงเนื้อทองแดงลมน้ำตาลนะครับ วิธีดูนะครับวิธีดูแบบเบื้องต้นนะครับคร่าวๆนะครับ ก็ให้จำนะครับให้จำหน้านะครับพิมพ์หน้าของพระอาจารย์ให้แม่นนะครับ หน้าต้องเป็นแบบนี้นะครับพิมพ์หน้านะครับ เพราะว่าของเก๊ก็มีนะครับแต่ของเก๊นะครับของเก๊น่าจะไม่เหมือนแบบนี้นะครับน่าจะเพี้ยนกว่านี้เยอะนะครับ ก็พยายามจำไปหน้านะครับรูปทรงนะครับให้เป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังนะครับก็ให้ดูตรง ห่วงหูเหรียญนะครับตรงรอยเจาะนะครับจะเจาะพอดีนะครับไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีรอยปิ้นออกมานะครับจากการเจาะเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ ส่วนเบอร์ตัดนะครับรุ่นนี้นะครับเบอร์ตัดนะครับ ให้ดูช่วงประมาณคำว่าอาจาโรนะครับ คำว่าอาจาโรนะครับให้พลิกขึ้นมานะครับ นี่นะครับ จากคำว่าอาจาโรนะครับนี่ครับจากอาจาโรขึ้นมาอย่างนี้ก็จะเป็นรอยอย่างนี้นะครับ จะเป็นเบอร์ตัด เป็นแท่งๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เบอร์ตัดนะครับ เรียงขึ้นไปอย่างนี้นะครับลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ช่วงคำว่าอาจาโรนะครับ ครับก็เป็นทำเนียบเหรียญรุ่นที่หนึ่งร้อยหกของพระอาจารย์ฝั้น อาจาโรนะครับหรือบางท่านก็เรียกเหรียญลายเซ็นกลางนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าดูแล้วชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ